เฮ้ยได้ได้ได้ rebound อ้าวแล้วบอลเด้งแบบนี้ยังไงครับผมช็อตปฏิหารมา
สวย
มาแล้วนะครับช็อตปฏิหาร
ใครก็ได้เล่นดี
ได้เลยได้เลยส่งมา
เอ้ย
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
เล่นโซโล่เจอทีมเล่นดีก็โคตรดีทีมเล่นแย่ก็โคตรแย่มันก็ต้องมีทั้งดีทั้งแย่นะครับเราจะชนะทุกเกมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ซากุชื่อแบบว่าอืมสนามเนี่ยตอนมันถ่ายก่อนเข้าเกมพี่ชอบนะถ่ายต้นไม้ถ่ายสนามถ่ายลู่วิ่งอะไรประมาณเนี้ยได้ feel ก่อนเล่นจัดไปเลย turnover เหรอไปอ๋อต้องต้อง combo กับอีกคนหนึ่งฮะ <laughs> ซากุรู้ซากุว่าเมื่อกี้ผมเห็นมาแล้ว
ตัวโดนด่าออก stream ได้เลย
สวัสดีครับ
เตรียมตัวโดนด่าออก stream ได้เลยบิวไอ้เหี้ย
ใครใครมีใคร stream อยู่
ไม่เอาผม เอาเหรอไม่ได้ stream เหรอ
เอาหมายถึงผมใช่ไหมผม stream อยู่ครับไม่ด่าอยู่แล้วเล่นเลยครับเต็ม
ไม่หมายถึงว่ามึงเตรียมหมายถึงว่าไอ้ฮานาอะไรนะ Hasegawa มึงเตรียมโดนด่าออก stream ได้เลย
ไม่ด่าครับเล่นเลยเต็มที่เลย ขำๆอยู่แล้วเมื่อกี้คือซากุเขารู้ไงเขาเห็นแบบตัวอย่างมาแล้วรอบแรกอะแล้วเขารอเลยนี่ไงอีกรอบหนึ่ง
โดนเด็ก ไอ้เกียดไม่ลาบไอ้เหี้ยวิวมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อโดนด่าออก stream นี่คือเพื่อนด่ากันเองนะ
พี่อยากเห็นฮาเซดังอะฮาเซมันดังได้ป่ะพี่
พี่ไม่เกี่ยว ได้ครับผมมันต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย
จะไปยุมันทำไมล่ะ
<laughs> ดังได้จริงเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้อนให้เดี๋ยวซ้อนให้เผื่อโดนบล็อกกูพี่ไม่ทัน
มีไม่มี
ไม่ไม่วิววิวไอสัตว์มึงโอดะมึงควรไปปิด
<laughs> ใช่เมื่อกี้โอดาควรจะเป็นฮาเซปิดไหนฮาเซโชว์ดังเข้าไปอีกตรงใกล้ๆเลยไม่มันต้องเข้าไปใกล้ๆจะดังอ่ะเนี่ยน่ะใกล้ๆใต้
โอ้โห ไปยุมันทำไมเนาะดาวสำคัญกูด้วยเนี่ยวิว
ราชารีบาว
นี่ไงเห็นบ้ามันดังได้
ไอ้เบี้ยววิวกูพี่ด่ามึงจริงนะ
เออเอาเพื่อนเพื่อนขึ้นแล้วนะพี่เอาขึ้นแล้วนะบิวยังไงโอ้โห
เอ้ยหมดคำจะพูดกับมึงแล้ววิว
เมื่อกี้ขอสักลูกได้ไหมล่ะ
หมดคำซิว่า
นี่คืนคืน
สวยครับเนี่ยมีคืนด้วย
เฮ้ยอย่าลืมเปลี่ยนรูน
มึงเอารูน rebound มาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
มาบอกตอนเล่นเลยนะลืมเปลี่ยนรูนให้กำลังใจเพื่อนมากเลยไป
ไม่ทันไม่ทันเข้า position เลย
ไม่ทัน เขาวิ่งเร็วกว่าอุ้ยขอโทษพลาดเลย
โอ้ยไปโทษฮาเซนุ่น
ไป ยัด
もらった。
แต่เราอะ
ไม่น่าลงว่ะ
ไม่เป็นไรครับอ้าวจ้วงไม่โดนอ่ะ
อันติแล้วด้วยนะเมื่อกี้
อ๋อเขามีตัว rebound สองตัว
อุ้ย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 
このゲームは
เราเล่นโซนกันไหมโอกาสชนะเยอะกว่านะครับดีไหม
俺が制す。
ได้เลยครับ
ควรควรเล่น
คนละ
ไม่ควรไปยุให้มันไปดัง
<laughs> คนละครึ่งสนามแล้วกันเนาะ จัดไปดิ
よし。
นี่ไงทำลายล้างของจริงต้องมีดัง
ใช่ครับมันต้องดัง แตกไปดิ
โอ้โห
ไม่ทัน
王者海難をなめんな。
มาเกีย
任せてくれ。
ไม่มีทาง
มึงกติอะไรมึงบิว
เมื่อกี้มีแสงอะไรวิ่งผ่านไม่รู้อะ
มึงต้องการอะไรบิว อุ้ยเหี้ย
ดี
จัดไปดิ
โคตรเทพคนแบก
มึงอะคนทำลายล้าง
<laughs> อุ้ยขอโทษไม่ทัน เฮ้ยไม่ลงไม่ลงอู้
เฮ้ยได้
絶対勝つ。
เขา rebound สองตัวดีสู้ไม่ได้อันนี้รู
รีบาว
rebound มาด้วยนะสวยครับอืมไม่โดน
อุ้ยโทษที
どうだ、また決めたぜ。
มีแต่ตัววิงแมน
มันเอาคาตะมาเนี่ยตอนเนี้ย
เอ่อ
ลูกนี้ลงชัวร์
もらった。
พี่
สวยครับ
ไม่ยอมเอาเซนโดม
เอาไอ้เหี้ย
<laughs>
もらった。
กวนตีอีกรอบเลยอะ
お前には無理だ。
อะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ลูกเดียวแช่ตีสองรอบ
ช็อตเมื่อกี้ขึ้นนะไม่ลง
แบะเอาแม่งไม่หลุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ไม่ทัน
ไม่ทันเลย อยู่กลางสนามเลยเมื่อกี้
ไม่ทัน เฮ้ยทีมเขาเล่นดีมากเลยอะ สี่แต้ม
ขนาดไม่มีตัวเซตบอลนั่น
ใช่ครับ
ผมเลิกเล่นไปแล้วอะเรา
ลงลงเน้นๆมาสามแต้มก็มา
เลิกเล่นตอนนี้ไม่เป็นแล้วอะ
อุ้ยสวยมากครับ
กูว่าแล้วมึงต้อง
โอ้โหมากี่อย่างแบก
กูว่าแล้วมึงต้องเป็นแบบนี้วิวกูเลยต้องไปเก็บมา กูคิดไว้แล้วแหละว่ามึงต้องโดน
อ๋ออ๋อเล่นด้วยกันบ่อยจนรู้สไตล์การเล่นนะ
มึงก็ถือเสื้อไว้กับกูเนี่ย
อ๋อ
どうだ、また決めたぜ。
อันนี้คือเขาบอกคิดไปแล้วนะว่าว่าบิวต้องโดนนะ ของจริงวะ โคตรแบก
มึงล้มให้กูสักลูกสิเฮ้ย มึงล้มเนี่ยกำ ก็เหี้ยกดเด็ดเกิดเสือกดยิง
เมียนติเมียนติส่งมาครับเมียนติ
บิวครับดูเวลาด้วยครับบิวครับ
อืด
もう手加減はいらんぞ。
โอเค
俺を信じろ。
เนี่ยเป็นการดึงตัวประกบ
อ๋อมันเป็นการดึงตัวประกบ
ไม่ไม่มึงจะเข้าไปดังแต่มึงเพิ่งเห็นเวลามึงจะแฉกูรู้ที่ใส่มึง
เอ้ยไม่อยู่หรือเปล่า โอ้โหเขาแกล้งไม่อยู่อ่ะ
เออเหี้ยแล้วออก โคตรเหลี่ยม
อืมเหลี่ยมเกิน
มันดู stream อยู่หรือเปล่า
もらった。
あんにゃろ
โคตรเหลี่ยมมาแล้วเฮ้ย
これが王者の実力だ。
โอ้ย
เบียดเบียดเบียดเออเป็นไงล่ะ
นี่ไง
โดนอีกกูว่าแล้วกูไม่น่าวิ่งฉีกมาเลย
天才爆発。
report กูดี
เพื่อนบอกรี report กูที report ทีไม่ไหวแล้ว
บิวพี่ขอดาวนี้อันสำหรับพี่บิว
แล้ว
王者の勝利に
เออฮะ
คือเจ้าเจ้าของ
疑いの余地はない。
ขอบิว
ตัวเองยังบอก report กูที <laughs> คือไม่เล่นไม่ไหวแล้ว
นี่โยนไม่ไหวแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว เอาเลยโดนนะ
王者海難をなめんな。
โดนเนี่ย
任せてくれ。
กูกูบ้าแล้วมึงต้องใช้ติกูเลยไม่ได้ใช้
สวยครับ ฐานฐานสองแต้มเองโชว์ช็อตปฏิหารย์ปะ
เดี๋ยวฟาเบกัสตบลูกนึงแล้วผมเก็บไง
ได้ครับ
แม่มึงมึงอาจจะโดนตบแล้วกูก็ต้องไปเก็บลูก
<laughs> อู้ลงอ่ะทำแต้มไวทำแต้มไว
天才爆発。
ใครไม่ไม่มีใครมีลุ้นเลย
เนี่ยอยากได้แต้ม
สวยครับเออ
お前には無理だ。
เอาวะของหวังหมู่บ้านมานะครับสิบสี่วินะลูกนี้ต้องต้องได้
หมดแล้วอันติ เฮ้ยอันติเหลืออีกครั้งนึง
ได้เอาเลยครับสูสูสี เฮ้ยได้ได้ได้ rebound อ้าวแล้วบอลเด้งแบบนี้ยังไงครับผมช็อตปฏิหารมา
もらった。
มาแล้วนะครับช็อตปฏิหาร
ใครก็ได้เล่นดี
ได้เลยได้เลยส่งมา
เอ้ยแล้วแบบช็อตสุดท้ายใช่เลย
ไอ้ควายบิว
เพื่อนแบบว่า จนช็อตสุดท้ายจริงอะ ช็อตสุดท้ายแล้วก็แบบไม่ได้นะครับอันนี้อารมณ์แบบพี่ที่เขาเล่นกับบิวเมื่อกี้ใช่ไหมเขาเป็นพี่ของบิวใช่ไหมเขาแบบว่าจะให้น้องบิวเนี่ยแก้ตัวนะครับช็อตสุดท้ายก็คือเป็นแบบพระเอกไปเลยนะจ่ายบอลยิงลงช็อตสุดท้ายนะครับไม่ลง <laughs> ไม่ลงอยู่ดีนะครับผม อืมก็ไม่ลงอ่ะให้ทำไง ให้ทำไงมันก็ยิงไม่ลงอ่ะ โอ้เมื่อกี้ถ้ายิงลงนี่แก้ตัวต้นเกมไปได้เลยนะ แล้วดาวนี้สำคัญกับเขาด้วยนะมากิบอกไว้นะครับผมอย่างฮาเลยวะ แต่เล่นเกมควรจะเป็นแบบนี้ครับก็คือแบบสนุกสนานกันแบบนี้นะอันนี้คือเขารู้จักกันนะครับเขาก็คุยกันสนุกสนานนะอันนี้ถูกต้องนะดีนะอย่างเงี้ยคือพี่ชอบเจอทีมแบบนี้มันสนุกดีนะครับผมเนี่ยคือแพ้ปุ๊บพี่ไม่เสียดายเลยบางเกมชนะยังไม่มันเท่าเกมนี้เลยนะครับผม แมตช์นี้มันมากว่ะ กดต่อกดต่อเผื่อเจอครับเผื่อเจอครับตลกว่ะขำมากช็อตเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าฮาเซยิงลงนะอันนี้ก็คือแบบ โอเคนะเป็นพระเอกแก้ตัวนะแต่ไม่ใช่อะมันยิงไม่ลงอ่ะ